ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับเหรียญตานะครับนะของ Silver แล้วก็ของ Shine นะครับใน map ที่ร่วม Event The Game นะครับ part ที่ 3 แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามี map อะไรกันบ้าง map แรกนะครับก็คือ Slap Battle นั่นเอง map ที่ทุกคนน่าจะคุ้นชินนะครับเพราะว่าผมนั้นทำคลิปบ่อยเหลือเกินกับ map นี้นะครับก็วิธีการที่เราจะได้ตัวเหรียญตา Silver เนี่ยทุกคนจะต้องกดตรงคำว่า The Game นะครับตรงนี้นะตรงนี้เลยเมื่อกดแล้วจะขึ้นแบบนี้ให้กดปุ่มเขียวด้านบนนะครับโอเคนะครับสำหรับวิธีการรับตัว3 Silver นะครับหรือว่า 3 เหรียญเงินเนี่ยทุกคนจะต้องทำ quest ทั้งหมด3 quest นะครับ quest แรกก็คือให้เราตีฟุตบอลให้เข้าโกลนะครับด้วยตัวของเราเองก็คือมันจะไม่นับคะแนนของคนที่ตีเข้าโกลไปนั่นแหละถ้าไม่ใช่ตัวเราคงไม่มีใครงงหรอกเนาะมันง่ายจะตายนะใครที่ไม่รู้ก็ไม่รู้จะพูดแล้วแหละก็ให้เราตีให้เข้าโกล4รอบนะครับก็เมื่อตีเข้าโกล4รอบแล้วให้ทุกคนกดตรงปุ่มสีแดงแล้วก็ให้ทุกคนกดตรงปุ่ม quest นะครับไอ้ทุยปุ่มรับของนะครับที่เป็นเขียวๆนะก็ให้กดปุ่ม claim silver ที่อยู่ข้างๆ quest ได้เลยโอเคนะครับ ต่อมา quest ที่2เนี่ยก็ให้เราตีบอลพร้อมกับตัวคนนะครับทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ ก็ quest นี้ก็ตามที่ผมพูดไปนั่นแหละ ก็คือให้ตีบอลพร้อมกับคนก็คือในขณะที่เราตีบอลเนี่ยนะครับนะจะต้องตีคนพร้อมกันด้วย อันนี้มันดูเหมือนจะยากนะ แต่ความจริงมันง่ายมากเลยนะ เมื่อทำ quest เสร็จก็ให้กดปุ่ม claim silver เหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคเรียบร้อยนะ ไปดู quest ต่อไปกันเลย quest สุดท้ายนะครับให้เราชนะแมตช์ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ซึ่งตัวแมตช์ที่ผมว่าก็คือเราจะต้องรอเวลาหมดโดยที่ฝั่งเราชนะ หรือว่าให้เราตีบอลเข้าโกลฝั่งตรงข้ามทั้งหมด 3 รอบนะ เมื่อเราทำครบแล้วนะครับก็ให้เรากดปุ่มเคลมได้เลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะไปดู map ต่อไปไอ้ทุยไปดูวิธีการรับ shine กันเลย shine ชิ้นแรกนะครับจะอยู่ใต้จุดเกิดนะครับก็ให้ทุกคนเดินลงมาตามผมได้เลยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะก็ทุกคนเก็บได้เลย shine ชิ้นที่2นะครับให้ทุกคนเข้าประตูสีน้ำเงินไปนะครับและทุกคนจะอยู่ตรงเกาะลอยฟ้าใช่ไหมให้ทุกคนมาที่ใต้ต้นไม้นะครับจะมี shine แอบอยู่ตรงใต้ต้นไม้นั่นแหละก็ให้เราเดินไปเก็บได้เลยนะครับ shine ชิ้นที่3นะครับให้ทุกคนมาประตูสีแดงก่อนเมื่อทุกคนมาแล้วก็ให้ทุกคนเดินตามผมไปตรงสะพานสายรุ้งนะครับทุกคนก็จะเจอ shine ชิ้นที่3นะก็ให้เราเก็บได้เลยนะครับต่อมา shine ชิ้นที่4นะครับจะอยู่ตรงเกาะแอปเปิลนะครับก็ให้ทุกคนเดินตามผมมาได้เลยนะครับนี่นะครับ shine ชิ้นที่4 shine ชิ้นสุดท้ายนะครับจะอยู่ตรงเกาะโมอายนะครับซึ่งวิธีการไปเกาะโมอายได้ทุกคนจะต้องขึ้นมาตรงจานตรงนี้ก่อนนะครับก็เมื่อขึ้นมาแล้วก็ให้เรารอสักพักนะจนกว่ามันจะมาถึงเกาะโมอายแล้วเราค่อยกระโดดไปเก็บตัว shine นะครับจะซ่อนอยู่ตรงใต้ต้นไม้ที่เกาะโมอายนะครับ ไปดู map ต่อไปกัน map ที่2นะครับก็คือ Torch Battle นั่นเองอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับก็วิธีการที่เราจะได้ตัว3 Silver เนี่ยทุกคนจะต้องกดตรง quest ด้านบนตรงนี้และให้ทุกคนนะครับดูตรง quest นะ quest มันจะให้เราทำแค่ 3 อย่าง quest แรกนะครับให้เราปลดล็อกลิ้นทั้งหมด 3 ลิ้นนะครับ quest ที่2เนี่ยให้เราตีบอลนะครับเข้าโกลให้ได้ 10 ครั้งต่อมา quest ที่3เนี่ยให้เราเล่นโหมดทีมโดยทำ damage 800 damage ฟังดูไม่ยากใช่ไหมครับใช่ครับมันไม่ยากเลยก็ตัวลิ้นเนี่ยวิธีการที่เราจะปลดล็อกให้เรากดปุ่มลิ้นตรงนี้ก่อนหลังจากนั้นนะครับให้เรามากดคลิกตรงด้านล่างนะครับมันจะมีแบบลิ้นให้เราซื้ออยู่นะซึ่งเราจะต้องซื้อเป็นลำดับลำดับนะครับก็ให้เราซื้อทั้งหมด3รอบเราถึงจะได้ตัว quest มานะก็เมื่อเราซื้อครบ3รอบเนี่ยมันจะขึ้นปุ่มเคลมสีเขียวตรงข้าง quest นะครับก็ให้กดคลิกเคลมได้เลย quest ต่อมาให้ทุกคนเข้ามาที่ normal area นะครับและให้เราตีบอลเข้าโกลให้ได้10 ครั้งนะครับโดยที่ก็ตามคลิปอะดูตามคลิปเอานะครับก็ ให้เราตีอย่างนี้นะครับให้ครบ 10 รอบนะ quest สุดท้ายนะครับให้ทุกคนเข้ามาตรงประตู portal สีแดงๆที่มีคำว่า team mode นะครับหลังจากนั้นก็ให้เราทำการกด yes ได้เลย โอเคนะครับเมื่อเรากด yes หรือว่าปุ่มสีเขียวไปแล้วเนี่ยทุกคนก็จะถูกวาร์ปมาที่โหมด game mode นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปตอนช่วงแรกๆนะครับก็คือตัว quest สุดท้ายเนี่ยจะให้เราทำ damage 800 damage ใช่ไหมก็ให้เรานะครับลงไป PVP ไปตบคนจนกว่า quest จะเสร็จโดยที่ทำ damage 800 damage ได้เลย เมื่อทำ quest เสร็จแล้วก็ให้เราทำการกดปุ่มเคลมได้เลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะก็ครบแล้วนะสำหรับ3 silver ต่อมานะครับวิธีการรับ5 shine นะครับนะทุกคนจะต้องดูคลิปผมเอ้ยหยอกเล่นเอาจริงนะก็คือผมจะบอกว่าของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าของทุกคนเนี่ยจะเหมือนของผมหรือเปล่านะเพราะว่าของผมเนี่ยมันจะมีตรงล็อบบี้ทั้งหมด 2 แล้วก็ใน PVP Zone เนี่ยทั้งหมดอีก 3 นะครับช่วงเก็บ shine เนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะอธิบายเท่าไหร่นะครับก็ให้ทุกคนดูตามคลิปผมได้เลยนะครับถ้ามันเหมือนกับของทุกคนก็ให้ทุกคนเดินไปเก็บตามคลิปแต่ถ้าไม่เหมือนเนี่ยก็ให้ทุกคนเดินหาเรื่อยๆนะครับคิดว่าหาไม่ยากหรอกเพราะว่ามันจะอยู่แบบในโซน PVP ทั้งหมด 3 แล้วก็ในล็อบบี้ทั้งหมด 2 นะครับมันก็จะเป็นคอนเซปต์แบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ให้ทุกคนหาตามคลิปผมได้เลย ต่อมาเหรียญตาชิ้นสุดท้าย โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับวิธีการรับตัวเหรียญตาที่เกี่ยวกับ The Game Event The Game 2 Map ก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ bye